สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาแต่งหน้าไปเม้าท์ไปอีกแล้ว แต่ก็จะมาเมาส์เรื่องอะไร ไม่รู้ อันนี้คือหน้าสดนะคะทุกคนให้ดูอันนี้ลงสกินแคร์แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งกันเลยนะ เมาเรื่องอะไรดีล่ะ อ่า เมาเรื่องเราเจอกับสามีได้ยังไงดีกว่านะ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะอยากรู้ หลายๆคนคือใครไม่แคร์ ใครที่อยากรู้ไม่แคร์ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็ทำไมถึงได้แต่งงานกับหนุ่มเยอรมันแล้วก็มาอยู่ที่ยุโรปนะคะ ก็จะบอกว่า ตอนแรกเลยเนี่ย เราอะไม่ใช่สายฝอทุกคน ดิฉันไม่ใช่สายฝอนะคะ ดิฉันก็คือสายญี่ปุ่น ดิฉันเป็นคนชอบญี่ปุ่นมาก แบบไปญี่ปุ่นปี สองพันเก้า นะคะ ครั้งแรกเลยที่ได้ไปเหยียบแดนปลาดิบ และหลังจากนั้นก็กลับไทยไม่ถูกอีกเลยค่ะทุกคน เพราะว่าชอบประเทศเขามาก ประเทศเขาแบบมันเทคโนโลยี มันแบบทันสมัยอะไรอย่างเงี้ย ผู้คนก็แบบน่ารักอะเนาะ ตามที่เราเห็นว่า เออ คนญี่ปุ่นแบบแบบ nice อะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็ชอบเว้ย แล้วก็อยากจะไปอยู่ญี่ปุ่น แล้วทีนี้ก็คือแบบหาทางทุกวิถีทางเลยที่จะ ได้ไปอยู่ญี่ปุ่นทุกคน แล้วก็ไปลงเรียนภาษาญี่ปุ่นนะจ๊ะ พื้นฐานเลย แล้วก็เรียนแต่ว่าถามว่า เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปหาผู้ชายญี่ปุ่นคุยจากไหนไง ถูกไหม เออ เราไปเรียนภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ย มันก็คือ ไม่เจอคนญี่ปุ่นอ่ะ มันก็เจอแต่คนไทยอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ ก็ไม่ได้ผลอะไร แล้วเราจะไปหาที่ไหน เราจะไปเดินแบบ ซอยอะไรนะที่อยู่สีลมอ่ะ ทุกวันมันก็ไม่ได้ถูกไหมอ่ะ เออ ถึงเดินไปเราก็ไม่รู้จะอะไรยังไงอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจว่าการที่เราจะได้ไปญี่ปุ่นนั้น เราจะต้องมีผัวญี่ปุ่นทุกคน เราก็เลยพยายามหาผัวญี่ปุ่นโดยการเล่นเว็บเดทจ้า พอฉันเล่นเว็บเดทใช่ไหม ก็เล่นทั้งเว็บเดทญี่ปุ่น เล่นทั้งเว็บเดทแบบทั่วไปแบบไทยเลิฟลิงอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเล่นกันแบบปกติอะนะ มันก็จะมีทั้งฝรั่ง มีทั้งญี่ปุ่น มีทั้งแบบเกาหลีจีนอะไรอย่างเงี้ย คือเธอแบบสามารถแบบ search ได้เลยว่าเธอต้องการผู้ชายประเทศไหนอย่างงี้ใช่ปะ เออ หลังจากนั้นเว้ยเราก็เล่นไป เราก็เล่นแบบเล่นเล่นหยุดหยุดเล่นเล่นหยุดหยุดอะทุกคน แล้วก็มีแบบนัดเจอบ้างอะไรบ้าง คือบินจากญี่ปุ่นมาเลยนะ คือเหมือนกับว่าเขาจะมาเวเคชั่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเออ งั้นก็นัดเจอกัน ก็มีนัดเจอแบบตรงปกบ้างไม่ตรงปกบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่คลิกหรอก บางคนก็มีเมียแล้ว เล่นเว็บเดทก็มี บางคนก็เล่นเว็บเดทไม่ได้หาเมียนะจ๊ะ แต่ว่ามาหาคนที่จะแบบว่าเป็นเครือข่ายขายตรงอะไรอย่างนี้ เออบางทีก็อ้วน บางทีก็แก่ บางคนน่ะ คุยกันในแชทใช่ไหม ไม่ส่งรูปให้เราดูนะเว้ย แล้วบอกเอออายุสามสิบห้าอะไรอย่างนี้ พอมาเจอตัวจริงแกน่าจะแก่กว่าห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีเว้ย เออ เราก็เลยแบบเล่นเล่นหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ย จนมาวันหนึ่งใช่ไหม ปี สองพันสิบเจ็ด เดือนมีนาคม ปี สองพันสิบเจ็ด ทางเราก็ เล่นเว็บเดทคือจนจนพรุนแล้วว่า คือมันไม่รู้จะแบบไปคุยกับใครแล้ว เพราะว่าผู้ชายในเว็บเดทก็คือแบบ คนเดิมๆอ่ะ มันก็วนคนเดิมๆกลับมาอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยไม่ค่อยได้เล่น แล้วอยู่วันหนึ่งสี่ทุ่ม เดือนมีนาคมปี สองพันสิบเจ็ด มีข้อความแบบทักมาจากแชทเว้ยเว็บเดท อืม แบบก็ทักเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย เราก็คุย เออ แล้วแบบรูปโปรไฟล์ที่นางใช้อ่ะ เป็นฝรั่ง เดี๋ยวฉันจะขึ้นให้ดู นี่ รูปโปรไฟล์ที่นางใช้ก็คือรูปนี้ คือทุกคนเห็นใช่ไหม พอมันเป็นรูปโปรไฟล์แบบเนี้ย เราก็คิดว่าเฮ้ย มันสแกมเมอร์หรือเปล่าวะ เพราะว่าถ้าผู้ชายที่หน้าตาแบบเนี้ย เขาคงไม่มาเล่นเว็บเดทกันหรอกแก เขาก็คงแบบมีแฟนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เราก็มั่นใจว่าอีเนี้ยคือสแกมเมอร์เว้ย อืม แต่เราก็ทักกลับไปนะ ทักกลับไปแบบเออปกติไม่ได้อะไร ก็คือถ้ามึงขอเงินกูเมื่อไหร่ปุ๊บ ถ้ามึงแบบว่าจะบินมาหาแต่ว่าบัญชีถูกอายัดนู่นนี่นั่น กูบล็อกมึงทันทีจ้ะทุกคน เออ นั่นแหละ ก็คุยไป พอเราทักไปเว้ย ก็บอกชื่อบอกอะไรกันเสร็จสับ แล้วนางก็หายไปจ้ะ นางหายไปเลย เราก็เออ ก็คงไม่คุยแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าในใจตอนนั้นคือมันไม่ได้ชอบฝรั่งอยู่แล้วอะทุกคน มันไม่ใช่ เอ่อ คนที่จะหาผัวฝรั่งอะ อืม นั่นแหละ ทีนี้ก็เออ เงียบไปแล้วก็เออ ไม่ได้สนใจอะไรเนาะ เพราะว่าฉันสนใจแต่ญี่ปุ่นไง ก็กลับไปถึงบ้านอาบน้ำประมาณเที่ยงคืนและจะนอนและ ก็อีผู้ชายคนเดิมอะ ก็ส่งข้อความมาอีกเว้ย ฉันก็เออ ก็คุยปกติไม่ได้อะไร คือเราจะไปวีนไปอะไรเขาก็ไม่ได้ถูกไหม คนมันเพิ่งรู้จักกันว่า เอ๊ะ เธอหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เว้ย ก็คุยคุยคุย อ่ะ เสร็จทีนี้เราก็เลยว่า เออ ถ้าอย่างนั้นอะ ก็แลกคอนแทคกันแล้วมาคุยกันในไลน์ดีกว่า เออ เราก็ คุยไลน์นะคะ หลังจากนั้นจากในเว็บเดทอะ เราก็เปลี่ยนมาคุยทางไลน์อย่างเงี้ย ก็คุยกันไปได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มั้ง เราก็เลยด้วยความที่อยากรู้ว่าอันอีเนี่ยมันใช่สแกมเมอร์ไหม อยากรู้ว่ามันตรงปกไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยให้นางอะคุยวิดีโอคอลกับเราเว้ย เออ ว่านางจะกล้าไหม จะใช่ตัวจริงไหมอะไรเงี้ย เอารูปใครมาหลอกหรือเปล่า เออ ปรากฏว่าวิดีโอคอลนางก็คือตัวจริงทุกคน เออ นางก็คือตัวจริงนั่นแหละ ก็คือตรงปกตามรูปโปรไฟล์เลยอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วหลังจากนั้นใช่ไหมพอหลังจากวิดีโอคอลแล้วเนี่ย เราก็วิดีโอคอลกันมาตลอด เออวิดีโอคอลทุกวันทุกวันเลย อืมไม่เว้นไม่เว้นเลยนอกจากว่าเราอ่ะจะบอกนางว่าเออเนี่ยเราอ่ะมีธุระนะวันนี้วิดีโอคอลไม่ได้จะต้องแบบไปปาร์ตี้ไปธุระไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะบอกนางนางก็จะเออไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่คุยกันทุกวันทุกวัน แล้วทีเนี้ยพอคุยกันมาถึงประมาณเดือนพฤษภาคมมิถุนายนประมาณเนี้ยเธอ อีผู้ชายก็ส่งลิงก์ ส่งลิงก์เรียนภาษาเยอรมันมาให้เว้ย ฉันก็ถามว่า ส่งมาทำไม อืม คือตอนนั้นอะเราอะอายุสามสิบสามแล้วทุกคน เราก็ถามว่าส่งมาทำไม นางก็เลยบอกเราว่าเนี่ยเธอรู้ไหมว่า ถ้าเธอจะแต่งงานกับผู้ชายเยอรมันน่ะ เธอจะต้องเรียนภาษาเยอรมันแล้วก็สอบภาษาเยอรมัน เอาผลสอบอะมาแต่งงานเธอรู้ไหม เราก็ถามว่า ทำไมอะเธออยากแต่งงานกับเราเหรอ กูก็ถามไปอย่างนี้เลย เพราะว่าแกฉันอายุสามสิบสามฉันแบบ เอ่อกร้านโลกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ นางก็บอกว่า แล้วถ้าจะแต่งแต่งไหมล่ะ นางก็พูดอย่างนี้เว้ย ฉันก็แบบ อืม แล้วรู้ไหมฉันตอบไปว่าไง ฉันตอบไปว่า อ่า ถ้ากล้า ถ้ากล้าขอก็กล้าแต่ง แต่งเลย แต่งซี่ แต่งเลย อะไรอย่างเงี้ย วันต่อมาจ้านาง โอนเงินไปให้เรียนภาษาเยอรมัน ฉันก็ไปสมัครที่เกอเท่จำได้เลย เริ่มเรียนเดือนกรกฎาคม เรียนเฉพาะวันอาทิตย์ เพราะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์เราทำงานใช่ไหมคะ เออ ก็ไปเรียนทุกคน แล้วก็ยังคุยกันมาตลอด คุยกันมาเรื่อยๆ พอเริ่มเรียนอ่ะ ก็เริ่มคิดว่า เฮ้ย อย่างนั้นอ่ะ ก็ทำเรื่องแต่งงานเลยไหมอะไรเงี้ย แล้วสามีเรา นางไม่เคยมาไทยเว้ย นางไม่เคยมาไทย นางก็บอกว่าเนี่ย นางอาจจะมาไทยเดือนตุลานะ นางจะ take แบบ vacation เดือนตุลาคมอะไรเงี้ย เราก็บอกว่าเออถ้าอย่างนั้นอะมาเดือนตุลาคมก็ทำเรื่องแต่งงานไปเลยไหม ก็คือมาปุ๊บก็มาแต่งงานที่ไทยเลยอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแกฉันสามสิบสามแล้ว คือถ้าพลาดคนนี้ ไม่ได้แล้วนะ คือกูไม่ได้สวยที่จะแบบว่าหาผู้หาอะไรอย่างนี้แบบได้ง่ายๆอ่ะทุกคน ขนาดกูเล่นเว็บเดทมาตั้งแต่ปีสองพันเก้าจนมาปีสองพันยี่สิบเจ็ดเนี่ยกูเพิ่งเจอคนเดียวเนี่ยที่มาขอกูแต่งงานเข้าใจปะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้นะเว้ย แต่ว่าด้วยความที่เราอ่ะคุยกับเขามาทุกวันแล้ว แล้วเราก็แบบรู้ว่าเอ้ยคนเนี้ยมีตัวตนจริงๆ แล้วก็สาเหตุที่ตัดสินใจแต่งงานก็คืออะไรรู้ปะ เวลาเงินเดือนนางออกทุกคน เวลาเงินเดือนนางออกนางจะถ่ายรูปแล้วก็ส่งสลิปเงินเดือนมาให้ฉันดูจ้ะ สองสามเดือนที่คุยกันอ่ะ คือนางอ่ะส่งมาให้ฉันตลอด คือฉันแบบมึงส่งมาทำไมอ่ะ จำเป็นหรออะไรเงี้ยเพราะว่าฉันน่ะไม่ได้สนใจเว้ยว่าเงินเดือนนางจะอะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าฉันก็ทำงานแบบมีเงินเดือนของตัวเองอยู่แล้ว อืมแล้วนางก็บอกว่า ฉันจะส่งให้เธอดูเพราะว่าเธอจะได้มั่นใจว่าถ้าเธอมาอยู่ที่เยอรมันแล้วเนี่ย เงินเดือนขนาดเนี้ยฉันสามารถดูแลเธอได้ซึ่งมันก็ไม่ใช่เงินเดือนที่เยอะหรอกทุกคนมันก็คือแบบค่าแรงขั้นต่ำนั่นแหละแต่เราอะ โอเคที่นางอะแสดงความจริงใจออกมาอะไรอย่างนี้เว้ยเพราะว่าผู้ชายหลายๆคนอะยิ่งผู้ชายฝรั่งอะ มันไม่มาให้เธอดูสลิปเงินเดือนนางหรอกเอาจริงๆเออเราก็เลยยอมที่จะ แต่งงานกับนางเว้ยเราก็เลยว่าเอองั้นก็เตรียมเอกสารแบบ มาแต่งงานเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มเตรียมเอกสารก็คือเราก็เรียนไปด้วยเราก็เตรียมเอกสารทางไทยไปด้วยและด้วยความที่เอกสารแต่งงานอะแกของ ของเยอรมันอะมันไม่ใช่เตรียมแป๊บๆเสร็จอะไรอย่างเงี้ยบางทีอะ มันก็แบบว่ามี ไม่ผ่านบ้างต้องไปขอใหม่บ้างต้องไป ประทับตราโน่นนี่นั่นต้องส่งไปเยอรมันคือมันไม่ได้ใช้เวลาแป๊บเดียวแก มันใช้เวลาประมาณห้าหกเดือนอะบางคนอะใช้เวลาเป็นปี ก็ยังไม่เสร็จเว้ยเออ แล้วเราอะก็รู้สึกว่าเออแล้วถ้าเราเตรียมตอนเดือนกรกฎาแล้วสามีเราอะมาตอนเดือนมิถุนา มันจะทันไหมวะอะถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ทันก็ทันไม่ทันก็ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยไม่ทันก็ค่อยแต่งก็ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วเสร็จทีนี้ใช่ไหมก็เตรียมเอกสารแล้วเราอะเรียนคอร์ส เอ หนึ่ง นะคะทุกคนเรียนไปประมาณเดือนกว่าประมาณเดือนกันยายนมั้งเราจำเดือนเป๊ะๆไม่ได้นะเราก็เลยตัดสินใจ ลงสอบ สอบ เอ หนึ่ง เพราะว่าต้องเอา เอ หนึ่ง อะไปยื่นวีซ่า วีซ่าติดตามสามีใช่ป่ะเราก็ตัดสินใจลงสอบเลย อืมแล้วก็ไม่ได้ติวไม่ได้อะไรด้วยก็คืออ่านเองด้วยแล้วก็ไปเรียนอะไรอย่างนี้ปรากฏว่าเดือนกันยายนมั้งที่สอบก็สอบผ่าน เอ หนึ่ง จ้าเออตอนนั้นก็มีผล เอ หนึ่ง อยู่ในมือแล้ว และสามีดิฉันก็เตรียมเอกสารของนางฝั่งนู้นอืมและทีนี้เว้ยจะมาไทยเดือนตุลาใช่ไหมปรากฏมันมีเอกสารตัวหนึ่งเว้ยที่มันผิด แล้วผิดอ่ะมันต้องแก้แล้วทีเนี้ยเราก็แบบเออแล้วมันจะแก้ทันไหมวะอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกอ่ะทุกคนทันก็ทันไม่ทันก็ไม่ทัน สรุปว่าเอกสารตัวที่มีปัญหา คือเสร็จก่อนวันที่นางบินมาไทยอ่ะ หนึ่งวันเว้ยทุกคนก็คือไปรับเอกสารใช่ไหมคะ แล้ววันต่อมาก็บินเลยเว้ยเนี่ยมึงดวงคนมันจะได้ผัว เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่ปะเออ แล้วกูทำอะไรเนี่ย กูแต่งอะไรเนี่ยมึง อย่าทำตามนะ เออ แล้วแบบนางก็บินมาไทยเว้ย นางอ่ะบินมาไทยวันที่หนึ่งตุลาคม ก็ไปทำเรื่องเอกสารต่อ เพราะว่าเอกสารที่นางเอามาเราก็ต้องไปสแตมป์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยสามีดิฉันค่ะ เขาเกิดวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมใช่ไหม ด้วยความที่เราไม่อยากจะแบบหลายสิ่งนู่นนี่นั่น เราก็เลยคิดว่าเราอ่ะจะจดทะเบียนสมรส วันที่ วันเกิดสามีดิฉันเลย เพราะว่ามันจะได้แบบว่าไม่ต้องหลายสิ่งหลายอย่างอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่ต้องจำหลายวัน อ่ะ เราก็แบบเออ ถ้าอย่างนั้นก็แต่งงานวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม เราก็จดทะเบียนสมรสนะคะ ที่เขตบางรัก แล้วทีเนี้ยด้วยความเขตบางรักอ่ะ เขาจะเป็นเขตที่โคกับสถานทูตเยอรมันไว้อยู่แล้วว่า คือเวลาไปแต่งเจ้าหน้าที่เขาจะรู้เลยแกว่ามันจะต้องทำอะไรเตรียมเอกสารอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นแล้วคนจะไปแต่งที่เขตบางรักเยอะมาก ตอนนั้นน่ะนะ ตอนนั้น แต่ว่าตอนนี้เราคิดว่าหลายๆเขตเนี่ยก็น่าจะแบบทำงานกันง่ายขึ้นสะดวกขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เฉพาะเขตบางรัก แต่ตอนนั้นนะคือเขตบางรักคือปังมาก เออ เราก็เลย ไปจดเขตบางรักด้วยความที่มันใกล้ที่ทำงานด้วยทุกคนใกล้บ้านใกล้ที่ทำงาน อืม ก็เลยอ่ะสะดวกตรงนั้นก็ไปตรงนั้นเว้ย แล้วทีเนี้ยเขตบางรัก คือถ้าคุณจะแต่งอ่ะ คุณต้องโทรไปจองคิวก่อน มันจะมีคนที่จองคิวกับคนที่ walk in ซึ่ง walk in ในแต่ละวันอ่ะ เขาจะรับแค่ไม่เยอะ เออ ก็เราก็ตัดสินใจแล้ววันนั้นอะวันที่สิบเอ็ด เอกสารเราเสร็จวันที่สิบจากสถานทูต วันที่สิบเอ็ดเราก็เลย walk in ไปตั้งแต่เจ็ดโมง ทุกคนเรา walk in ได้คิวสุดท้ายของ walk in พอดีเว้ย เนี่ย คนมันจะได้ผัว มันก็จะแบบปุ๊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 บ ลุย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  ตะลุยไปเลยอ่ะ เออ คือมันจะไม่มีอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ย อืม และเสร็จทีนี้ใช่ไหม เราก็ไป แต่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแต่งนู่นนี่ แล้วฉันก็ ขอวีซ่าติดตามสามี เอกสารเสร็จแล้ว แล้วสามีเราจะต้องกลับเยอรมันวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม เราก็เลยไปขอวีซ่าติดตามสามีนะคะ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม เพราะว่าต้องแปลเอกสารนู่นนี่อะไรเงี้ย จากวันที่ สิบเอ็ด ก็ต้องแปลเอกสาร ก็ต้องแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็เลยต้องใช้เวลานิดนึง วันที่ ยี่สิบ ก็เลยได้ไปขอวีซ่าติดตามสามีนะคะ ยี่สิบ ตุลา เสร็จทีนี้เนี่ยตอนไปสัมภาษณ์ทุกคน ใครที่เคยสัมภาษณ์แบบ เอ่อวีซ่าเยอรมันทุกคนจะรู้ว่า เจ้าหน้าที่วีซ่าเยอรมันดุมาก ดุขึ้นชื่อเรื่องความดุแล้วฉันก็ไปใช่ป่ะถึงคิวฉันฉันก็เข้าไป แล้วทีเนี้ยสถานสถานทูตอะเขาก็จะมีบันทึกอยู่แล้วว่า คนเนี้ยเคยเข้าไทยมากี่ครั้งเคยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นมาอยู่แล้ว แล้วทีนี้เว้ยเจ้าหน้าที่เขาคงเห็นนะว่าประวัติสามีฉันเนี่ยคือเข้าไทยมาครั้งแรกแล้วก็มาแต่งงานเลยเขาก็เลยถามฉันว่า ทำไมถึงกล้าแต่ง ทำไมไม่แบบเรียนรู้จักกันให้แบบให้มันนานกว่านี้อะไรเงี้ยเราก็แบบว่าอ๋อเราคุยก่อนแต่งเราคุยกันมาแบบครึ่งปีแล้วค่ะ แล้วทีเนี้ยเจ้าหน้าที่ก็ถามต่อครึ่งปีมันก็ยังน้อยไปทำไมถึงแบบไม่ไป เอ่อไปดูบ้านเขาไปดูเมืองเขาไปลองอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยให้มันแบบ ให้มันแบบรู้จักกันมากขึ้นกว่านี้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เขาพูดเว้ยมันก็ถูกเพราะว่ามันมีแบบพวก ที่รับจ้างแต่งงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเยอะอืมเราเข้าใจแหละที่เขาถามเขาก็เป็นห่วงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันก็มีอะไรแบบเนี้ยเกิดขึ้นจริงๆพวกจ้างแต่งงานเพื่อให้ได้ไปทำงานที่เยอรมันเนี่ยมันก็มีเว้ยเราก็เลยบอกว่าเราอะคุยกับเขาทุกวันเราอะมั่นใจว่าคนเนี้ย ที่เราแต่งงานอะคือคนดีจริงๆ และถ้ามันอะไรเกิดไม่ดีขึ้นเราก็แค่กลับไทยเราก็บอกเจ้าหน้าที่ไปเว้ยแต่ว่าตอนเนี้ยเรามั่นใจแต่ว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเราก็พูดอย่างนี้เว้ยเจ้าหน้าที่ก็เลิกถามเลยแกแล้วเขาก็แบบอืมเหมือนคงแบบฉัน eye contact อะเธอฉันมั่นใจฉันตอบแบบมั่นใจฉันไม่ได้แบบมีท่าทีแบบอึกอักฉันกลัวฉันนู่นฉันนี่ฉันเพราะฉันแต่งงานจริงๆไงฉันไม่ได้จ้างแต่งอะไรเงี้ยอืมเจ้าหน้าที่เขาก็เลยแบบเออโอเค เขาก็ไม่ได้ถามอะไรต่ออะไรเงี้ยอืม เสร็จทีนี้พอขอวีซ่าเสร็จใช่ไหมแฟนฉันก็บินกลับไปยี่สิบห้าตุลาคม แล้วฉันก็รอวีซ่าอะไรเงี้ยระหว่างนั้นฉันก็คือไปทำงานปกติอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยในระหว่างนั้นฉันก็เตรียมตัวเตรียมตัวที่จะเอ่อบินเยอรไปบินไปเยอรมันเพราะว่ายังไงอะวีซ่าฉันก็มันก็ผ่านอยู่แล้วแหละแกแต่ว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่แค่นั้นแหละอืมแล้วทีนี้เว้ยพอผ่านไปประมาณสามสิบกว่าวันประมาณตอนนั้นน่าจะประมาณเดือนพฤศจิกายนมั้งไปปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วอะไม่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่อะน่าจะวันที่สามสิบฉันจำได้ฉันรอวีซ่าสามสิบสองวันเธอ อืมยี่วันน่าจะยี่สิบกว่ากว่า แล้วทีนี้เว้ยสถานทูตก็โทรมาตอนเช้า ก็บอกว่าเออเนี่ยคุณสามารถเข้ามารับวีซ่าของคุณได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยพร้อมกับประกันการเดินทางแล้วก็ตั๋วเครื่องบิน เออพอเรารับรับสายสถานทูตเสร็จปุ๊บฉันก็กดจองตั๋วเครื่องบินปั๊บ ไปซื้อซื้อประกันอันเนี้ยซื้อออนไลน์ได้ทุกคนเดี๋ยวนี้ทุกอย่างแบบมันออนไลน์มันแบบถึงกันหมดแล้วอะไรเงี้ยก็ทุกอย่างซื้อออนไลน์หมดเลยเสร็จทีนี้ก็ไปรับวีซ่าวันถัดมา ก็ไปรับใช่ไหมคะก็บินมาเยอรมันเนี่ย วันที่ห้า ธันวาคมจำได้เพราะว่าญาติพี่น้องฉันไม่ใช่ญาติพี่น้องหรอก แม่ฉันน้องฉันพี่สาวฉันเขามาส่งที่สนามบินก็คือมันเป็นวันหยุดราชการอะทุกคนทุกคนก็มาส่งฉันได้อะไรอย่างเงี้ยก็บินมาถึงเยอรมันวันที่หกนะคะ แล้วก็ อยู่ตั้งแต่วันนั้น จนถึงวันนี้ก็อยู่ด้วยกันมาจะเจ็ดปีแล้วทุกคนตุลานี้เนี่ยก็จะเป็นเจ็ดปีนะคะของของการครบรอบแต่งงาน ก็ตั้งแต่เจอกันเลยนะคะคุยกันวันแรก เจ็ด มีนาคมปีสองพันสิบเจ็ด นะคะแล้วก็แต่งงานกันเดือนตุลาคมปีสองพันสิบเจ็ดระยะเวลาจากตุลาจนถึงเอ้ยไม่ใช่ระยะเวลาจากมีนาถึงตุลามันกี่เดือนอะมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาเจ็ดเดือน คุยกันเจ็ดเดือนแต่งงานกันเลยแล้วก็ตอนนี้อยู่ด้วยกันมาจะเจ็ดปีแล้วทุกคน อาถรรพ์เลขเจ็ดก็ไม่ต้องไปเชื่อหรอก แล้วถามว่า คนไม่เคยแบบเรียนรู้นิสัยใจคอกันเลยอะแล้วมาอยู่ด้วยกันอะ ทะเลาะกันบ้างไหม เราจะบอกว่าตั้งแต่อยู่กันมานะเธอ ทะเลาะกันน้อยมาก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 ด้วยความที่นิสัยเหมือนกันเกินไปอะ มันทะเลาะกันน้อยมากนิสัยเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ใช่คนที่แบบว่า เสียงดังโวยวายอ่ะเป็นคนที่ใจเย็นมากคือเวลาทะเลาะกันอะทะเลาะกันเหมือนเด็กแย่งขนมเราทะเลาะกันอะแบบนั้นอะไม่ได้แบบมีการทะเลาะกันเรื่องใหญ่ๆเรื่องโตๆมันก็มีบ้างที่แบบว่า นิสัยที่มันแตกต่างกันที่มันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอืม แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนใจเย็นไงเราก็มีเหตุผลในระดับหนึ่งเขาก็เป็นคนใจเย็นในระดับหนึ่ง เออก็จะแบบว่า ไม่ตะโกนใส่หน้ากันไม่ขึ้นเสียงกันอะไรอย่างเงี้ยเวลามีปัญหาอะไรก็จะแบบว่าฉันว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันไหมอะอะไรอย่างเงี้ยใช้คำเนี้ยเออเธอเธออยากบอกอะไรฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมหรือแบบมีอะไรก็แบบพูดตรงๆไปเลยว่าฉันว่าเธอทำแบบนี้มันไม่ค่อยโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนอะทุกคนเขาก็เขาก็เปลี่ยนให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม นั่นแหละ ก็จากวันนั้นจนถึงตอนเนี้ยก็ทะเลาะกันน้อยมากทะเลาะกันแบบเด็กๆไม่ได้แบบไม่ได้มีปัญหาในการแบบใช้ชีวิตอะไรแบบนี้เลยทุกคนเออในชีวิตการใช้ชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยเออก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะว่าเขาก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าจะมีความลับกับเราอะเออแล้วเราก็เป็นคนที่ไม่ได้แบบ ต้องการหรือเรียกร้องหรืออะไรยังไงกับเขามากอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วด้วยความที่นิสัยเหมือนกันคือชอบอะไรเหมือนกันอะอย่างเช่นไม่ใช่ชอบอะไรเหมือนกันหรอกนิสัยเหมือนกันตรงที่เป็นคนที่ชิลมากชิลเหมือนกันนิสัยชิลเหมือนกันอืมถ้าจะทำอะไรอยากทำก็ทำแต่ถ้าไม่อยากทำก็เอาไว้ทำวันหลังก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนที่แบบว่า support ความความต้องการของเราทุกอย่างอะอย่างเช่นเราบอกเฮ้ยเราอยากทำช่อง YouTube นะอะไรอย่างเงี้ยเราจะซื้อกล้องนะเราจะซื้อนู่นซื้อนี่เอามาทำช่องอะไรอย่างเงี้ยเราจะไปเที่ยวนะเขาก็บอกเออถ้าอยากทำก็ทำอะไรอย่างเงี้ยแบบเอาเอาตามที่เธอต้องการจะทำอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่เคยพูดเลยว่าการทำของเธอมันไร้สาระเอาเวลาไปแบบไปทำอย่างอื่นไปเรียนภาษาไปอะไรอย่างนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยไม่เคยพูดเลยว่ามันไร้สาระนู่นนี่แต่ว่าก็จะแบบว่าเออถ้าเธออยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยทำในสิ่งที่เธอมีความสุขอะไรเงี้ยเออนั่นแหละพวกแกมันก็เลยแบบเอ้ยอยู่กันได้นานอะทั้งความใจเย็นทั้งความมีเหตุผลทั้งการแบบความที่มัน support กันอะไรเงี้ยเออมันก็เลยแบบทำให้แบบว่าชีวิตคู่อะคือแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรอะไรเลยประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ตอนนี้ก็อยู่กันแบบว่าสองคนผัวเมียนะคะลูกตอนนี้ก็คือทำแล้วทำมาห้าเดือนหกเดือนแล้วแต่ว่าเด็กน้อยไม่ยอมมาค่ะทุกคนเออก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไงดีก็ก็ทำวิธีธรรมชาติค่ะไปเรื่อยๆมาก็มาไม่มาก็ทำต่อไปแต่ว่าถ้าแบบคิดว่าถ้าครบปีหนึ่งแล้วเด็กน้อยยังไม่มาก็คงจะต้องปรึกษาหมออะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าตอนนี้ก็ก็ทำวิธีธรรมชาติไปก่อนมาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไรนะคะก็อยู่กันสองคนตายายไปก่อนนี่เดี๋ยวจะต้องไปหนีบผมนะทุกคน ผมอะต้องหนีบเพราะว่าเป็นคนที่ผมแบบกระเซาะกระเซิงมากไม่มีน้ำหนักนะคะไม่หนีบไม่ได้บ้านเราอะยืดผมมันก็จะมีราคาแบบว่าตายตัวเลยใช่ไหมว่า สองพัน สามพัน ห้าพัน แล้วแต่ร้านถูกไหมแล้วแต่ product ที่ใช้แต่ที่นี่คือยืดผมคิดเป็นชั่วโมงค่ะชั่วโมงละเจ็ดสิบยูโรเจ็ดสิบห้ายูโรด้วยฉันไปถามราคาเขามาร้านทำผมที่แบบว่าไปตัดประจำอะไรอย่างเงี้ยเออชั่วโมงละเจ็ดสิบห้ายูโรทุกคนคือแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาอะจะใช้เวลาทำนานเท่าไหร่ด้วยคือเอาจริงๆว่าทำผมอย่างน้อยอะต่ำๆเลยนะสามชั่วโมงสามชั่วโมงถ้าผมสั้นๆนะสามชั่วโมงอะต้องมีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ ไม่ค่อยเชื่อในการทำผมของฝรั่งอะเออ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะกลับไปยืดผมที่ไทยดีกว่า ยืดที่ไทยก็อยู่ได้แบบหกเดือนครึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็พอดีแหละ ปีหน้าก็ไปไทยครั้งต่อไปก็ไปไปยืดผมอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยเออ นั่นแหละ โอเคค่ะทุกคนและนี่นะคะก็เป็น finish look นะคะของวันนี้เนาะได้ไหมอ่ะ เออ มันก็ไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่า cushion มันก็ไม่ค่อยปกปิดเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือลงแค่ cushion นะคะทุกคนนะคะ ก็ได้ประมาณนี้แหละสำหรับคนที่แต่งหน้าไม่ค่อยเป็นนะคะ ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ก็ค่อยๆฝึก ค่อยๆพัฒนากันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ ในวิดีโอหน้าเราจะมาแต่งหน้าไปเม้าท์ไปหรือว่าทำอะไรอีกนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ